จนปนใจมากเลยเดี๋ยวฉุดแล้วจะไปไปอีกหาดหนึ่ง p r o m e t ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ8โมงค่ะ ไปกันต่อไปกันต่อพอดีว่ากินข้า,ชาวช้าเสร็จแล้วก็หับ<ะ>น,นี่หลับยังเชียงแล้วกินลงไปเล่นน้ำจุ่มขาถ่ายรูปนิดหน่อยเดี๋ยวไเล่นปกะเป๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปกินพิซซ่ากันต่อออกมาชชป้าประตกินเลยชิสติ๊กหาย

like after แล้วก็มีว่าเข้าไปที่หินตัวนึงตอนนี้แม่เจอน้ำจากภูขเขาด้วยมั้งมันเลยไม่ไม่เข้มอะไรน้ำกล่อยน้ำกล่อย <laughs> <laughs> <Starting>. <laughs> I can be stubborn, thinking I'm right. I can be late, cause I'm taking my time. I can be driven, ambitious. Your best friend, love your life. I can be selfish, trying to be kinder. Always forgetting, needing reminders. but the mm -hmm. แล้วนั่งรถของอะไรนะนั่งรถของว่าจะปองแท็กซี่นั่งข้ามเกาะเป็นแท็กซี่เซอร์วิสบจุดต่อจุดก็600บาทจากเดอะรีเครเกาะน่าจะบางคนบอกว่าชื่อเกาะรีเครหรืออีกคนนึงชื่อเกาะ เกาะหาดนางนางใหญ่นางนวลอัควาลริงนางนวลนางนวลเสม็ดเลยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาหาดแบบนี่หาดนางใหญ่บางคนบอกว่าเป็นหาดสีเข็ดแล้วก็บางคนบอกว่าเป็นหาดนางใหญ่แล้วก็นั่งมาเกาะพราวเกาะหาดพลาหาดพราไม่ว่าอาบพราหกร้อยบาทหกร้อยบาทฉ่ำๆสุดเกาะไปสุดเกาะเหมือนเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ใช่อันนี้เรามาเรามาไวไปก็เดี๋ยวเช็คอิน อินได้ใบสองก็ได้ออกมากินเคตำก่อนน้าเขาสวยไหมน่ารักมากเือฉน้อยน่า่ำเมอนกินแ่มอลได้กินป่ะข้าวเนียวจิ้ม,อ,มอาข้าเหนียวจิ้มอ,อร่อยอร่อยอร่อยมาก เอแม่เ็ดนะคะนุดหมดเกี้ยงเลย ตอนนี้เราปักหมุดมาที่หาดคลองหินค่ะทุกคนนี่ก็จะใชร์เขาับปักหมุดเดี๋ยวนี้ปักหมุดก็ปักหมุดนี่จะอีกไบท์หนึ่งนี่มีต่าเดี๋ยวกะกูดมันกูดอย่างงี้นี่เองต้องเรียกว่าเกาะกูด หาดคลองหินทำพิษนะจ๊ะคลองหินตามชื่อคลองหินเราจะไปถึงรุ่นแทน <c oughs> ประกาศลังเยอะชิบาะ <laughs> โหสราบประการลังเค้ื่อมาตายเต็มเลยมมี่สวยเนาะ เต็มเลยอ้ว่ะเกือบแล้วโอ้โหนี่น uhh ้ำตื้นนั <S <S ่น at ี่ยระวังโอ้โหเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนี่ยแค่วุ่นนี่มันตื้น 没啊，嗨。Hey. Ah, hey. ได,ได้รูปสวยเยอะเลยขอบคุณนะคะคสวยจริงหรือเปล่า ง่ายมอร์นิ่งค่ะทุกคนอีกวันหนึ่งวันสุดท้ายแล้วเราจะกลับแล้วภาษาของวันนี้ก็คือไม่มีแดดจ้าฝนตกจะถ่ายรูปถ่ายรูปบ่ได้ฝนตก แต่เเช้าลยห้องพักเป็นยังไงบ้างไหนรีวิวสิห้องพักคือสบายมากสวยมากแต่น่ากลัวน่ากลัวชิพายตรงกลางคืนอะไรเนคิดอนนะอะให้พอส่วนตัวแหละเธ <c oughs> อรีวิวยังไงเนี่ยนี่น่ากลัวแต่แค่ทางบันยาแล้วมันมืดทางบันยา,าแล้วมันมืดเนี่ยทางทางบันยาแล้วมันมืดมันหลอที่เชิ นีอ่อาหารเช้าเขาจะมาเสิร์ฟให้เขาจะมีเวลากําหนดให้เราแล้วก็มีให้เราเลือกอ่ะใช่ใช่ใช,ใช่เราจะเราจะกำหนดอันนี้ไม่ตื่นกันโอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปหาเ r e f e เ e น c ์แปนะ๊บนึง